สวัสดีค่ะ Hello my channel วันนี้เราจะมา reaction น้องๆวง ATLAS กันนะจ๊ะ กับเพลงคุยแก้เหงา มิสเตอร์ Lonely เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ไป เริ่ม
All right, ladies and gentlemen, here comes the moment we've been waiting for. With the supergroup everybody's talking about right now, and they're here with us to perform the newest release and, of course, a future
เป็นธีมแบบยุคเก้าสิบ
Mister Lonely.
อย่างงี้ปะ
Let's give it up for Atlas!
แบบ Atlas ละครเวทียุคเก้าสิบอะไรอย่างงี้ปะ มิสเตอร์ Lonely เพลงช้าเหรอ โอ้มีเล่นดนตรีด้วย
แบบนี้ก็ได้ก็ไม่ต้องถามก็ไม่ต้องชัดเจนแบบนี้ก็ได้แค่คุยกันทุกๆวันแค่นั้นเอง จะใช่ไม่ใช่ไม่เป็นไรคิดว่าไม่ได้จำเป็นแล้วไม่ทันไรก็กลายเป็นฉันคิดไปเอง
น้องภูมิ
จากคนที่พูดไม่เก่ง
เจส
ต้องไปหาเรื่องคุยเพื่ออยากให้เธอยิ้มได้ Oh baby
อยากกอดแค่ไหนก็ได้แต่คิดทำตัวสนิทไปวันวันเป็นแค่คนคุยของเธอเท่านั้นฉันก็ลืมไป Hey don't you worry มากมาย I'm so so sorry
รู้จะห่วงทำไม ก็เป็นแค่คนที่เธอคุยแก้เหงา
แนวเพลงแบบยุคเก้าสิบอยู่นะ เฮ้ยเขาเริ่มมาแล้ว
ก็ว่าไม่ได้คิดแต่ใจมันยังแอบคิดก็ชอบทำตัวสนิทชอบเข้าไปใกล้ชอบเข้าไปชิด
น้องแพ ท
พยายามจะหาเธอตอนเช้ากลางวันและทุกๆคืนแต่เลยเป็นไรไงว่าเธอคงอยู่กับคนอื่น
เออเวล
โทรมาแต่โทรกลับดึกแค่ไหนก็ยังไม่หลับ If you wanna go out จะขอสาไปพาเธอกลับ So what can I do อย่าให้มากเกิน But I'm missing you
แต่ก็เป็นได้แค่คนคุยของเธอ
คนที่พูดไม่เก่ง
จูเนียร์
ต้องไปหาเรื่องคุยและอยากให้เธอยิ้มได้ อยากกอดแค่ไหนก็ได้แต่คิดทำตัวสนิทไปวันวันเป็นแค่คนคุยของเธอเท่านั้นฉันก็ลืมไป
อ่ะสรุปมีท่าเต้น
Hey don't you worry มากมาย I'm so so sorry รู้จะห่วงทำไมก็เป็นแค่คนที่เธอคุยแก้เหงา
เออ มี dance break
อยากกอดแค่ไหนก็ได้ได้คิดทำตัวสนิทไปวันวันเป็นแค่คนคุยของเธอเท่านั้นฉันก็ลืมไปไม่รบกวน Hey don't you worry มากมาย I'm so so sorry ไม่รู้จะห่วงเธอไหมก็เป็นแค่คนที่เธอคุยแก้เหงา Yeah. Let's go. เป็นมากกว่าคนสนิทแต่เธอไม่คิดว่าแฟน
เป็นมากกว่าเพื่อนสนิทแต่เธอไม่เรียกว่าแฟน ต่อให้คุยมากแค่ไหนแต่เธอไม่เรียกว่าแฟน
เป็นสีแบบว่ารู้เลยว่า Your Boy ที
Wow, that was the most wonderful show I've ever seen.
เจแต่ง
Atlas and their song, Mister Lonely. Well, that's all for tonight, but please don't forget to tune in to our show because four Eve will be here next time. Don't miss it. Well, thank you so much for watching. Bye.
อ้าวน้องอยู่ค่ายเดียวกับ โฟร์ อี เอฟ เหรอ
อยากกอดแค่ไหนก็ได้ได้คิดทำ
อืม ก็คือความแบบว่า มันจะมีมันจะมีช่วงดนตรีบางช่วงที่แบบรู้เลยว่า อ๋อ นี่คือ <laughs> Your Boy ที เจ อ่ะ คือจะเป็นเอกลักษณ์ของเขาอ่ะ นึกออกปะมาดูคุยแก้เหงาเวอร์ชัน dance practice กันนะจ๊ะทุกคนเริ่มเลย อืม ล็อกท่ากันเป๊ะมาก อืม อืม ลายขาคือแบบเท่ากันเวอร์ อืม น้องภูมิแบบดูตัวนิดเดียว เออ เพลงน่ารักมากเลยอ่ะ ติดหู อ่ะเพลงต่อไป เธอมีความหมาย My Treasure อืม ไปดูกันเลย
ไม่มีสิ่งใดสวยกว่า ไม่มีคำใดมาแทน ท่าทางแบบนั้นของเธอ
น้องผงน่ารักจังอ่ะ
สั่งฉันให้เดินเข้าไป แววตาแบบนั้นของเธอ ฉันไม่เคยเจอจริงๆที่เธอเป็นเธอแบบนี้
ธีมแบบว่าคาวบอย
Oh, you are my treasure. Oh, you are my treasure.
อืม
เธอช่างมีความหมายไม่อยากทำหล่นหายขอบคุณเธอที่เกิดมาให้ฉันได้เจอ ให้ตายก็ปล่อยเธอไปไม่ได้ต้องให้ได้เธอมาไม่ว่ามันจะต้องแลกด้วยน้ำตา
อ๋อ เพลงนี้ที่ เอ่อเด็กๆเจ็ดแปดเก้ามาร้อง
ถ้าเธอให้รอก็คงไม่ได้มันไม่มีเวลา
ใช่ปะ
baby baby ถ้าช้าเดี๋ยวคงมีใครแย่งเธอ ดูเธอยังไม่ค่อยชินเท่าไรแต่เตรียมใจรับเอาไว้ก็พอดูทางข้างหน้านั้นนี่เป็นทางที่เราจะไปกันต่อ
เออ
Just take our time and come on. Just take my hand and come in. จะทำให้ดีที่สุดจะให้มันคุ้มกับที่ที่ยอม อยากอยู่ให้นานที่สุด ไม่อยากให้เธอเดินไป อยากหยุดเวลาเอาไว้
พระเอกมากคนนี้หน้าแบบพระเอกมาก
Oh, you are my treasure. Oh, you are my treasure. เธอช่างมีความหมายไม่อยากทำหล่นหาย
ขอบคุณเธอที่เกิดมาให้ฉันได้เจอ
ให้ตายก็ปล่อยเธอไปไม่ได้ต้องให้ได้เธอมา ไม่ว่ามันจะต้องแลกด้วยน้ำตา ถ้าเธอให้รอก็คงไม่ได้มันไม่มีเวลา baby baby เธอช้าเดี๋ยวคงไม่ใครแย่งเธอ Hey oh hey Hey oh hey oh Hey oh hey Hey oh hey oh
อืม
ฉันจะไล่ตามเธอจนสุดทาง A T L S เอามันที่ขึ้นมากลางใครแน่ๆคิดขึ้นมาควางโดนจะได้เข้ามายุ่งเดี๋ยวได้รู้กัน
คิดอีกสักนิดก่อนที่เธอเป็นของใครเขาไม่ชิดอีกสักนิดก่อนจะไว้ไม่ให้ไปสันก่อฟ้าใต้แสงเงาจะบนวันอาแสงเก่ากระซิบหูเธอเบาๆโลกจะไปมีแค่เรา
Need to know that you're proud of
เออร์วินผมทองคือถูกมาก
I'm following ไม่มีนาทีในที่
ทำถูกมากค่ะ
I got the map, the ship, you captain. So take me on a journey where the oceans bloom. Blind in love, say that you need me too. Might be fine, but really I need saving. You got the treasure, treasure, treasure now, baby.
เออ
ให้ตายก็ปล่อยเธอไปไม่ได้ต้องให้ได้เธอมาไม่ว่ามันจะต้องแลกด้วยน้ำตา
ว้าว
ถ้าเธอให้รอก็คงไม่ได้มันไม่มีเวลา baby baby
ชอบท่านี้ ไอ้ท่าเก็บปืน อ๋อ เรามาดูเวอร์ชัน Dance Practice กับเพลงเธอมีความหมาย My Treasure กันนะคะทุกคน เริ่ม ทำไมน้องภูมิน่ารักจังอะเหมือนตุ๊กตาเลย อู้ไหน แบบองศาการเหวี่ยงแขนการแบบว่าอันเนี้ยขาก็คือแบบเท่ากันเลยอะ เก่งมากเลย โอ้โหท่านี่คือยากอยู่นะดี อู้ เอ้ยน้องภูมิน่ารักด้วยด้วย โหแต่ละท่าก็คือ ว้าว ไหน เวทีน้องกว้างเบอร์ไหนเนี่ย คือหนีจากการตีลังกาของเลโก้มาเจอไนท์อีกเหรอ เออ ชอบจริงในท่าเก็บปืนอะ เออนะ <laughs> เอ้ย เพลงนี้รู้สึกว่า เริ่มเต้นโหดกันขึ้นเยอะเลย เริ่มมีความตีลังกงตีลังกากันมาแล้วทุกคน หนีจากเลโก้ ไม่พ้นใช่ไหมเราจะต้องมาเจอ น้องๆ ATLAS อีก เห็นไหมบอกแล้วว่าเด็กไทยเก่ง โถเอ้ย ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ สอง เพลงที่ react ไปของ part นี้ ของน้องๆวง ATLAS นะจ๊ะคุยแก้เหงา มา Mister Lonely กับเธอมีความหมาย My Treasure เพลงดีทั้งสองเพลงเลย เพลงติดหูทั้งสองเพลงเลยนะทุกคน น่ารัก เดี๋ยวเออครั้งหน้าจะมา react อะไรอีกก็ยังไงก็ฝาก กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กันด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย <laughs>